ในสวนของเรามีอะไรบ้างครับพี่สิทธิ์พาชมหน่อยครับ
ที่เก็บได้นะหลักๆตอนนี้ก็คือมีถั่วมีมะเขือนะครับมีฟักทองนะครับแล้วก็ข้าวโพด
ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับแล้วก็โซนข้างหน้าก็จะเป็นกระเจียว แล้วก็พริกแล้วก็ผักสาบ
ครับ
นะครับ
อืม ก็คือผสมผสานกัน
ผสมผสานหน่อไม้ฝรั่งด้วยนะครับเยอะ
ครับ อ่า ผลผลิตนี้เราได้ขายบ้างหรือยังครับพี่สิทธิ์ครับ
เออขายขายตอนนี้ขายแทบจะทุกวันเลยครับ
ครับ
ขายทุกวันเลย
อืม แล้วพี่สิทธิ์เอาไปขายที่ไหนครับ
เอ่อหลักๆตอนนี้วิธีการขายง่ายมากครับทุกคนก็คือ ขายในโซเชียลนะก็คือ ในชุมชนเราจะขายให้ชุมชนเราก็จะโพสต์ลงโซเชียลนะครับ
ครับ
แล้วทีนี้ ยอดการสั่งซื้อมันก็จะมาจากโซเชียลค่อนข้างเยอะนะครับ
วันหนึ่งอ่ะเราได้ อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่สิทธิ์
เอ่อตอนนี้ขั้นต่ำผมว่าไม่ต่ำไม่หลุดไม่หลุดสามร้อยนะครับต่อวันครับ
ครับ
ไม่หลุดสามร้อยแต่ก็จะบางวันก็จะกระโดดมาเกือบแปดถึงเก้าร้อย
ตอนที่ขุดนี่มีคนมาต่อว่าเราไหมว่าเอ๊ะทำไมถึงมาขุดทำโน่นทำนี่ครับ
เอ่อจริงๆแล้วคำนี้จะเจอทุกคนนะครับก็คือหนึ่งแหละเรา เราทำแบบนี้ สายตาของเขาเขาจะมองว่าเราบ้าอยู่แล้วนะครับก็คือ บ้าหรือเปล่าขุดนาทิ้งนะครับมาทำเกษตรมันจะได้กินเหรอคำนี้จริงๆนะครับหนึ่งแหละคนในครอบครัวเราด้วยนะครับ แม่เรานะครับก็จะเป็นคนที่ โดนสังคมว่าเยอะนะครับแต่เราเน่ะเรามันมีเป้าหมายอยู่เราของเราอยู่แล้วนะครับเราก็จะทำค่อยๆทำนะพอทุกวันนี้ผมว่า ผมว่า เขาเน่ะมาชื่นชมเรามากกว่าคำว่ามาติชมมาติเนาะ
ครับ อืม เอ้า ทำไมพี่สิทธิ์ถึง ชอบทำเกษตรครับ
ผมว่ามันเป็นทางรอดครับถึงแม้ผมผมเองเนี่ยผมออกมาจากชีวิตโรงงานประจำเนี่ยผมมาจาก ปัญหาไอ้โควิดเนาะพี่เนาะ โควิดมันทำให้เราออกไปไหนไม่ได้ นี่คือนี่คือโจทย์ก็คือเราต้องปลูกอะไรกินเองดีกว่าไหม เพราะว่าทุกพื้นที่เขากักหมดเลยเนาะถ้าถ้าทุกคนจำได้ตอนนั้นนะเขาจะมีเชือกสีแดงกักไว้รวมทั้งร้านผมเองก็กักไว้เหมือนกันนะครับไม่มีการ ออกไปไหนเลยแต่เราสามารถอยู่ในพื้นที่ของเราได้เพราะฉะนั้นนี่แหละเป็นจุดเกิดให้ทำให้ผม กลับมาแบบ ลุยเกี่ยวกับการเกษตรมันเป็นทางเลือกที่เป็นทางรอด
อืม เขาเรียกว่าสร้างแหล่งอาหารเนาะพี่สิทธิ์เนาะ
สร้างแหล่งอาหารมันเป็นทางรอดของเราจริงๆใช่ครับผมเพราะว่าถ้าเกิดมันเกิด
อืม ไม่รู้ว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดอีกเมื่อไหร่
มาอีกครั้งนะครับผมว่าผมผมถือว่าผมคนหนึ่งแหละที่มันรอดแน่นอน
ครับ อืม ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมบ่าวพงเพื่อนเกษตรครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่บ้านลันแต้ ตำบลเทพรักษา อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ มาชมเกษตรผสมผสานของ สวนตาสิทธิ์ อยู่กับพี่สิทธิ์ พี่สิทธิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ แนะนำตัวหน่อยครับพี่สิทธิ์ครับ
ครับผมก็ชื่อชื่อสิทธิ์ครับผมก็ ในนามของสวนผักตาสิทธิ์ครับ
ครับ เอาเป็นไปเป็นมายังไงเราถึงเอ่อมาทำสวนเกษตรผสมผสานแบบนี้ครับ
เอ่อหลักๆส่วนตัวชอบชอบทำเกษตรมากนะครับก็คือตั้งแต่
ครับ
ออกจากผันตัวเองจากชีวิตเงินเดือนกลับมาอยู่บ้านก็เริ่มนะครับเริ่มลองผิดลองถูกมา ตั้งแต่ประมาณสี่ปีที่แล้วนะครับจนกว่ามาถึงทุกวันนี้ครับ
ครับ ตอนนี้ ขุดคลองตัวนี้เนี่ย นานเท่าไหร่แล้วครับตัวนี้
เอ่อคลองตัวนี้ขุดยังไม่ถึงหนึ่งปีนะครับก็แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้ผมเคยทำมามาแล้วตั้งแต่เอารถไถดันมานะครับแต่ว่ายังยังทำไอยังทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามันปลูกแล้ว น้ำท่วมผมก็เลย มันไม่ประสบความสำเร็จนะพอมาถึงปีนี้นะครับลองลองตัดสินใจนะครับ ขุดแบบจริงจังนะครับเอาแบบแมคโครมาขุดเลยนะครับก็เลยผมว่า โอเคมากนะครับ
ครับ ในสวนของเรามีอะไรบ้างครับพี่สิทธิ์เดี๋ยวพาชมหน่อยครับ
ที่เก็บได้นะหลักๆตอนนี้ก็คือมีถั่วมีมะเขือนะครับมีฟักทองนะครับแล้วก็ข้าวโพด
ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับแล้วก็โซนข้างหน้าก็จะเป็นกระเจียวแล้วก็พริกแล้วก็ผักสาบ
ครับ
นะครับ
อืม ก็คือผสมผสานกัน
ผสมผสานหน่อไม้ฝรั่งด้วยนะครับเยอะ
ครับ อ่า ผลผลิตนี้เราได้ขายบ้างหรือยังครับพี่สิทธิ์ครับ
เออขายขายตอนนี้ขายแทบจะทุกวันเลยครับ
ครับ
ขายทุกวันเลย
อืม หลักๆ ตัวนี้เรามีอะไรบ้างครับพี่สิทธิ์ครับ
ตอนนี้หลักๆก็คือพืชพืชหลักรายวันตอนนี้ก็คือเป็นถั่วฝักยาวนะครับถั่วฝักยาวผมก็จะลงเป็นเป็นรุ่นเป็นรุ่นนะครับเราเรามาตั้งโจทย์ว่าทำยังไงให้ได้เก็บทุกวันนะครับก็คือ
อืม ครับ
หนึ่งแหละ ถั่วต้องอายุหกสิบห้าวันเรามาคำนวณดูว่าหกสิบห้าวันอ่ะเราต้องมีกี่รุ่น
ครับ
นะผมตอนนี้ก็ลงไว้ทั้งหมดสี่รุ่นแล้ว
อ่า ครับ แล้วพี่สิทธิ์เอาไปขายที่ไหนครับ
เอ่อหลักๆตอนนี้วิธีการขายง่ายมากครับทุกคนก็คือ ขายในโซเชียลนะก็คือ ในชุมชนเราจะขายให้ชุมชนเราก็จะโพสต์ลงโซเชียลนะครับ
ครับ
แล้วทีนี้ ยอดการสั่งซื้อมันก็จะมาจากโซเชียลค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม ก็คือเราใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์ว่างั้น
ใช่ครับผมใช่ครับ
ครับ วันวันหนึ่งอ่ะเราได้ อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่สิทธิ์
เอ่อตอนนี้ขั้นต่ำผมว่าไม่ต่ำไม่หลุดไม่หลุดสามร้อยนะครับต่อวันครับ
ครับ
ไม่หลุดสามร้อยแต่ก็จะบางวันก็จะกระโดดมาเกือบแปดถึงเก้าร้อย
ตอนที่ขุดนี่มีคนมาต่อว่าเราไหมว่า เอ๊ะ ทำไมถึงมาขุดทำโน่นทำนี่ครับ
เอ่อจริงๆแล้วคำนี้จะเจอทุกคนนะครับก็คือหนึ่งแหละเรา เราทำแบบนี้ สายตาของเขาเขาจะมองว่าเราบ้าอยู่แล้วนะครับก็คือ บ้าหรือเปล่าขุดนาทิ้งนะครับมาทำเกษตรมันจะได้กินเหรอคำนี้จริงๆนะครับหนึ่งแหละคนในครอบครัวเราด้วยนะครับ แม่เรานะครับก็จะเป็นคนที่ โดนสังคมว่าเยอะนะครับแต่เราเน่ะเรามันมีเป้าหมายอยู่เราของเราอยู่แล้วนะครับเราก็จะทำค่อยๆทำนะพอทุกวันนี้ผมว่า ผมว่า เขาเน่ะมาชื่นชมเรามากกว่าคำว่ามาติชมมาติเนาะ
ครับ อืม เอ้า ทำไมพี่สิทธิ์ถึง ชอบทำเกษตรครับ
ผมว่ามันเป็นทางรอดครับ ถึงแม้ผมผมเองเนี่ยผมออกมาจากชีวิตโรงงานประจำเนี่ย ผมมาจาก ปัญหาไอ้โควิดเนาะพี่เนาะ โควิดมันทำให้เราออกไปไหนไม่ได้ นี่คือนี่คือโจทย์ก็คือเราต้องปลูกอะไรกินเองดีกว่าไหม เพราะว่าทุกพื้นที่เขากักหมดเลยเนาะถ้าถ้าทุกคนจำได้ตอนนั้นนะเขาจะมีเชือกสีแดงกักไว้ รวมทั้งร้านผมเองก็กักไว้เหมือนกันนะครับ ไม่มีการ ออกไปไหนเลย แต่เราสามารถอยู่ในพื้นที่ของเราได้ เพราะฉะนั้นนี่แหละเป็นจุดเกิดให้ทำให้ผม กลับมาแบบ ลุยเกี่ยวกับการเกษตร มันเป็นทางเลือกที่เป็นทางรอด
อืมเขาเรียกว่าสร้างแหล่งอาหารเนาะพี่สิทธิ์เนาะ
สร้างแหล่งอาหารมันเป็นทางรอดของเราจริงๆใช่ครับผม
อืมไม่รู้ว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดอีกเมื่อไหร่
เพราะว่าถ้าเกิดมันเกิด มาอีกครั้งนะครับ ผมว่าผมผมถือว่าผมคนหนึ่งแหละที่มันรอดแน่นอน
ครับ อืม อันนี้คืออีกหนึ่งตัวอย่างเนาะที่แบบทำเกษตรแบบผสมผสานเนาะ
ครับ
คือ เราก็ต้องหวังรายได้จากจุดนี้ด้วยเนาะ
ใช่ครับผม
ครับผมนี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างที่ ทำเกษตรแล้วมีรายได้นะครับเดี๋ยวไทยนี่ครับพี่สิทธิ์
ครับผม
ให้แรงบันดาลใจสำหรับหลายๆคนที่อยากทำเกษตรเหมือนพี่สิทธิ์บ้างครับ
ครับผมก็จริงๆแล้วนะเกษตรมันไม่ได้ต้องต้องมองว่ามีพื้นที่เยอะนะครับ เราต้องเริ่มตั้งใจเล็กๆนะครับ เล็กๆก่อนนะพอเราเข้าใจว่าพืชตัวนี้ชอบอะไรกินอะไรนะมันถึงจะค่อยๆขยายไปใหญ่นะครับ รายได้มันจะมีก็ต่อเมื่อเรา เราตั้งใจมัน ตรงนี้ผมเอง ผมเกิดจากความตั้งใจนะทำแล้วใส่ใจนะไม่ใช่ทำแล้วไม่ดูแลไม่ดูแลอะไรเลย มันก็จะทำให้ผลลัพธ์ที่เราลงมือทำอ่ะมันไม่เกิดนะครับ เพราะฉะนั้นความตั้งใจและก็การดูแลเอาใจใส่พืชทุกอย่างมันคือหัวใจสำคัญของการปลูกผัก
ครับผม ครับผม
ครับ
นี่คือ พี่สิทธิ์นะครับสวนตาสิทธิ์โอเคครับใครที่อยากชม อยาก ศึกษาในเรื่องของการทำเกษตรแบบพี่สิทธิ์นะสามารถติดต่อในช่องทางไหนได้บ้างครับพี่สิทธิ์ครับ
เอ่อไม่ว่าจะเป็น YouTube เนาะ Facebook เพจนะครับมีทุกช่องทางเลยนะครับก็ ส่วนในส่วนของ Facebook ก็จะเป็นสุรสิทธิ์ปุ่มแก้วเนาะแต่ว่า เพจในนามของสวนผักตาสิทธิ์เลยครับ
ครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่สิทธิ์ครับผม
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ